อนาคตของจักรวาลภาพยนตร์ MCU ในอีก 7 ปีข้างหน้าถูกเปิดเผยและบางส่วนในงานแถลงข่าวพิเศษแบบปิด ที่จัดโดยประธาน Marvel Studio อย่างเควินไฟกีซึ่งได้มีการเชิญนักข่าวกลุ่มเล็กๆ ให้เข้าร่วมฟังแผนการนี้ โดยเนื้อหาจะเป็นการบอกเล่ารายละเอียดต่างๆของ MCU นับตั้งแต่นี้จนถึงปี 2032 ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่เฟส 7 ไปจนถึงบางส่วนของเฟส 9 เลยทีเดียว ประเด็นแรกนั้นว่าด้วยการ reboot MCU ครับ สิ่งที่แฟนๆ หลายคนคาดเดาและเชื่อกันมาตลอดได้รับการยืนยันแล้วว่า MCU จะเข้าสู่กระบวนการ reboot ครั้งใหญ่หลังจบมหากาพย์ Avengers Secret War เควินไฟกีใช้คำว่าการ reset ใหม่ ซึ่งจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการด้วยภาพยนตร์ X-Men ฉบับใหม่ที่คาดว่าจะเข้าฉายในปี 2028 การ reset นี้จะคล้ายกับ Event Crisis on Infinite Earth ของจักรวาล Arrowverse ครับ ในความหมายก็คือไทม์ไลน์หลักหรือว่า Sacred Timeline จะยังคงดำเนินต่อไป แต่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย บางอย่างอาจเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ว่าบางอย่างเปลี่ยนไปมาก และที่สำคัญก็คือตัวละครบางตัวอาจจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นการเปิดทางสู่การคัดเลือกนักแสดงใหม่ เขามีการยืนยันแผนที่จะคัดเลือกนักแสดงใหม่เพื่อมารับบทโทนี่สตาร์กและก็สตีฟโรเจอร์สำหรับจักรวาลใหม่นี้ด้วยครับสำหรับผมประเด็นนี้น่าสนใจ เพราะตั้งแต่ที่ MCU ขาดหาย 2 ตัวละครนี้ไป ความน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับหนังใหม่ๆ มันก็ถูกลดทอนไปบ้างพอสมควร feeling ก็น่าจะเหมือนกับ DC Comics ที่ไม่มีซูเปอร์แมนกับแบทแมนอะไรทำนองนั้นครับ ประเด็นที่ 2 ว่าด้วยยุคแห่ง Mutant Saga หลังจากที่ Infinity Saga จบลงนะครับ เรื่องราวบทต่อไปจะมุ่งเน้นไปที่การรวมจักรวาลอย่างแท้จริง โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ ตัวเนื้อเรื่องจะเน้นไปที่การแนะนำกลุ่มตัวละคร X-Men Mutants แล้วก็ตัวละครที่รายล้อมคณะ Fantastic Four ซึ่งตัวละครเหล่านี้จะเข้าสู่ไทม์ไลน์หลักอย่างเต็มตัว พร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆในระดับ cosmic และก็เรื่องราวเหนือธรรมชาติ รูปแบบการเล่าเรื่องจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์แอนิเมชัน X-Men 97 ที่เราจะได้เห็นตัวละครจากฝั่งต่างๆของ Marvel มารวมกันครับ เช่น Avengers Daredevil แล้วก็ Spider-Man ซึ่งพวกเขาจะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กันในโลกของ X-Men ในความเข้าใจของผมก็คือ แก่นเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปที่ปมปัญหาและการเดินเรื่องของ X-Men เป็นหลัก แต่การคลี่คลายปมเหล่านั้นหรือว่าอาจจะเป็นการสร้างปมใหม่ๆ ก็จะมีตัวละครจากฝ่ายอื่นๆ เข้ามาพัวพันด้วยนั่นเอง เควินไฟกียังเอ่ยปากยอมรับด้วยนะครับว่า Marvel Phase 4 นั้นเป็นเหมือนการทดลองที่ปล่อยผลงานออกมามากเกินไปจนทำให้ความน่าสนใจของผู้ชมลดลงอย่างเห็นได้ชัดในปี 2023 ทำให้ Marvel ตัดสินใจปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ให้กลับมาคล้ายกับ Infinity Saga หรือก็คือเฟส 1 ถึงเฟส 3 อีกครั้ง ซึ่งแผนใหม่ในการสร้างหนังต่อ 1 ปีจะประกอบด้วยภาพยนตร์ 2-3 เรื่อง ซีรีส์ Live Action 1 เรื่อง แล้วก็ซีรีส์แอนิเมชัน 1-2 เรื่องครับ นอกจากนั้นซีรีส์ทางทีวีจะมีความเชื่อมโยงกับภาพยนตร์แบบหลวมๆมากขึ้น เพื่อให้ผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องดูทุกเรื่องเพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาในภาพยนตร์หลัก คล้ายกับโมเดลของซีรีส์ Marvel จาก Netflix เมื่อในอดีต ทิศทางในอนาคต แม้จะยังไม่มีการประกาศอีเวนต์ใหญ่ครั้งต่อไปอย่างเป็นทางการ แต่ว่าทิศทางของเฟส 7 บ่งชี้ว่าจะเป็นการปูทางไปสู่เรื่องราวของ Avengers vs X-Men แน่นอนว่าจะยังมีภาพยนตร์ Avengers ต่อไปนะครับ แต่ว่าบทบาทของทีมจะลดความสำคัญลง เพื่อเปิดทางให้เหล่าตัวละครใหม่อย่าง X-Men และเหล่า Mutant ได้โดดเด่นขึ้นมาแทน อีกทั้งยังมีการพูดถึงการนำเอา Miles Morales มาสร้างเป็นภาพยนตร์ Live Action อีกด้วย ทว่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ Miles Morales ยังคงเป็นโซนี่ที่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์และเป็นฝ่ายแจ้งกับ Marvel โดยตรงด้วยนะครับว่าอย่านำตัวละคร Miles Morales มาใช้ในรูปแบบ Live Action ของ MCU ทำให้แผนในปัจจุบันคือต้องรอให้ภาพยนตร์แอนิเมชัน Spider-Man Beyond the Spider-Verse ฉายจบก่อน และมีความเป็นไปได้สูงที่โซนี่จะให้ Miles Morales เป็น Spider-Man คนหลักในจักรวาล Spin-off ของตนเอง ขยายความเกี่ยวกับการรีเซ็ตจักรวาลหลังจบ Secret War นะครับ เควิน ไฟกีบอกว่าสถานะของเส้นเรื่องหลักหลังจากนั้นจะมีความใกล้เคียงกับจักรวาล 616 ในฉบับ comic มากขึ้น นั่นก็คือตัวละครจากทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น X-Men Fantastic Four Avengers The Eternal หรือว่าแม้แต่ Inhuman จะสามารถอยู่ร่วมกันในจักรวาลเดียวกันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เขาเปรียบเทียบว่าหาก Avengers Endgame คือบทสรุปของทีม Avengers รุ่นแรกทั้ง 6 คน Avengers Secret War ก็ถูกออกแบบมาให้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเป็นการปูทางเข้าสู่ Mutant Saga และก็ภาพยนตร์ X-Men ฉบับใหม่นั่นเอง เขาพูดถึงอนาคตของตัวเองไว้ด้วยนะครับว่าสัญญาปัจจุบันของเขาเหลืออีกเพียง 2 ปีกว่าเท่านั้น ซึ่งจะสิ้นสุดลงในช่วงเวลาเดียวกับที่ Avengers Secret War เข้าฉาย แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่ามีแผนที่จะต่อสัญญา แล้วก็อยู่กับ Marvel ต่อไปอีก 10-15 ปี ซึ่งอาจจะยาวนานจนถึงวัยเกษียณของเขา และเมื่อถึงเวลานั้นเขาอาจจะเปลี่ยนบทบาทไปเป็นประธานกิตติคุณ ซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์และก็เป็นที่ปรึกษาของสตูดิโอคล้ายกับที่สแตนลีย์เคยเป็นในอดีต ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนตัวร้ายหลักจากแคงสู่ดร.ดูม เควิน ไฟกีอ้างว่า Marvel มีแผนจะเปลี่ยนตัวร้ายหลักจากแคงมาเป็นเวลานานแล้ว ก่อนที่จะเกิดปัญหากฎหมายของโจนาธานเมเจอร์ซะอีก เหตุผลหลักก็คือทีมผู้สร้างไม่เคยมองว่าแคงเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ในระดับเดียวกับธานอสได้ และในใจของพวกเขาตัวร้ายเพียงคนเดียวที่เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นคือดร.ดูม เขาอ้างว่าการพูดคุยกับโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์เพื่อให้มารับบทนี้เกิดขึ้นก่อนที่ภาพยนตร์ Ant-Man and the Wasp: Quantumania จะเข้าฉาย แล้วก็ทำรายได้ไม่ดีด้วยซ้ำเกี่ยวกับ Blade ที่มีข่าวเกี่ยวกับการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด เขาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านการพัฒนาบทมาแล้วถึง 4 เวอร์ชัน และกำลังอยู่ในความพยายามครั้งที่ 5 โดยผู้เขียนบทคนปัจจุบันก็คือคนเดียวกับที่เขียนบทภาพยนตร์ Fantastic Four ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ความล่าช้าเป็นผลมาจากความต้องการที่จะสร้างหนังที่ยอดเยี่ยม และเหนือกว่าเวอร์ชันต้นฉบับของ Wesley Snipes ไม่ใช่แค่การเอาตัวละครนี้มาไล่ฆ่าแวมไพร์เฉยๆ นอกจากนั้นเรื่องราวของ Blade จะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน และมาเฮอร์ชาลาอาลีจะยังคงรับบทนำเช่นเดิม เกี่ยวกับ Spider-Man Brand New Day ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเริ่มต้นด้วยสเกลเรื่องราวแบบ Street Level นะครับ ที่เน้นไปที่การช่วยเหลือผู้คนในละแวกบ้านของปีเตอร์ปาร์เกอร์ Spider-Man จะกลับมาต่อกรกับอาชญากรรมระดับท้องถนนที่ได้ทิ้งท้ายเอาไว้ใน No Way Home และการที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์จะได้ร่วมทีมกับจอห์นนี่สตอมก็อยู่ในความเป็นไปได้ นอกจากนั้นยังมีการคาดการณ์ว่าฉาก post credit ของหนังเรื่องนี้จะเชื่อมต่อโดยตรงเข้าสู่เหตุการณ์ Avengers Doomsday ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่จะฉายต่อจากนั้นครับ Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hover 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว กามาลาข่านว่ามิสมาเวลจะได้ไปต่อ แม้เดอะมาเวลจะทำรายได้ไม่ดี แต่เควินไฟกีก็ชื่นชมการแสดงของไอมานเวลานีและยืนยันว่าผู้ชมจะได้เห็นเธออีกในอนาคต เมื่อถูกถามถึงยัง Avengers ที่มีกามาลาข่านเป็นแกนหลัก ไฟกีบอกว่ามีความเป็นไปได้เช่นกัน โดยจะขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวจะมาในแนวทางไหนแล้วดูดีที่สุด รวมไปถึงเคมีของตัวละครในกลุ่มด้วย
ฉันกำลังรวมทีม อยากให้เธอมาอยู่ด้วย เธอนะ
เกี่ยวกับอนาคตของทอร์ เควินไฟกียังมองว่าคริสเฮมเวิร์ธยังอยู่ในช่วง peak ของการเป็นทอร์และสามารถแสดงเป็นตัวละครนี้ต่อไปได้อีกในอนาคต ซึ่งหมายความว่าแม้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาใน Doomsday หรือว่า Secret War ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะมีทอร์ภาค 5 ตามมาครับ เกี่ยวกับตัวละคร Post Credit หลายๆคนอาจจะไม่ได้กลับมา เควินไฟกีเลี่ยงที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตของตัวละครเหล่านี้นะครับ เช่นคลีอา เฮอร์คิวลิส หรือว่า Star Fox เขาบอกแค่ว่าอีก 12 ปีข้างหน้าค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าอย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะได้เห็นพวกเขาในเร็วๆนี้ครับ
Can I help you?
You caused an incursion, and we're gonna fix it.
สุดท้ายเควินไฟกีได้เปรียบเทียบแนวคิดการรีเซ็ตจักรวาลนี้กับแฟรนไชส์เจมส์บอนด์ที่มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงหลักจนเป็นธรรมเนียมไปแล้ว เขาเปรยว่าอย่าแปลกใจถ้าในอนาคตมาเวลจะใช้เครื่องมือรีเซ็ตแบบนี้ในทุกๆ 20-25 ปี เพื่อทำให้จักรวาลสดใหม่อยู่เสมอนั่นเอง เอาละครับ แล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดคุณผู้ชมเลยครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการรีเซ็ตจักรวาล MCU บ้างสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ